สวัสดีครับกับยายสมครัวบ้านๆครับมื้อนี้ก็สินำเสนอเมนู ผัดกะเพราครับ ผัดกะเพราหน่อไม้ดองหมูสับกุ้งสดครับ นี่แนวสิเฮ็ดก็อยู่ในถาดนี่แหละครับมาลงมือเฮ็ดนำกันครับผม ใส่น้ำมันพืชลงไปครับอ่า ประมาณทัพพีหนึ่งครับผม ครับน้ำมันร้อนได้ที่แล้วเขาก็อ่าพริกกระเทียมครับ กระเทียมหอมเหลืองครับ อ่าได้ที่แล้วครับผม ใส่หมูสับลงไปเลยครับ ผัดหมู ผัดเครื่องครับผม ตามด้วยกุ้งครับผม เป็นหม้อใหญ่ครับผม ครับตามด้วยหน่อไม้ดองครับผม ใส่ลงไปครับ ผัดให้เข้ากันครับกับกุ้งกับ หมูสับครับผม ครับนี่ก็เป็นเมนูอ่าหม้อใหญ่เลยครับผม คือยายสมเราก็ มักหน่อไม้ดองครับ ลูกสาวก็มักกุ้งสดครับผม อืม ก็เลยเอามาใส่ร่วมกันครับผัดกะเพรา กุ้ง แล้วก็หน่อไม้ดองแล้วก็ หมูสับครับผม เอามาปรุงกันเลยครับ ซีอิ๊วปลาใส่ลงไปครับ น้ำมันหอยครับผม ใส่ลงไปขาดก็ได้เลยครับ น้ำมันหอยครับ นี่รสดีครับผม น้ำตาลครับผม ปรุงได้ที่แล้วครับ ตามด้วยกะเพราครับผม คนครับ
อีหลาเอาลงล่างอีกคน อี มื้อนี้เอาลงได้
หมักหลายใส่หลายครับ กะเพรานี่ครับ หลังจากผัดกะเพราให้มันสลดแล้วครับเราก็มาชิมรสกันครับ ปรุงรสตามชอบครับผม มาเก็บเสร็จแล้วครับผม เสิร์ฟกันแล้วครับผม เมนู ผัดกะเพราหน่อไม้ดอง หมูสับกุ้งสดครับอืมครับรสชาติถูกใจแล้วครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆครับผมนี่เป็นเมนูเย็นเลยครับผม หลังจากเรา เลิกงานมา เห็นไหมครับหน้าตาหน้าทานไหมครับผม มาเด้อกินของน้ำกัน มามามา กินข้าวแลงนำกันครับอ้วนแท้งานนี่ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ